มาเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้พ่อกับแม่จะมาเต้นเพลงลาวจ้อยให้หนูฟังนะคะ
โอเค
พ่อยอดเพลงลาวจ้อยคืออะไร
คือน้องวินนั่นแหละลาวจ้อย
อะไรเนี่ย ถ้าเราเกลียดลาวจ้อยมากๆ